สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ก็น่าจะเป็น อีกวันหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆจะได้ พิจารณา นะครับพระเครื่องอีกองค์หนึ่ง ที่สุดของตำนานเหมือนกัน นะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเป็นพระอะไร นะครับ คือนี่ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะ เป็นพระ พิมพ์ที่ เขาเรียกว่า อาจารย์ของสมเด็จโต นะ ที่สร้างสมเด็จพระระฆังเนี่ย นี่คืออาจารย์นะคืออาจารย์ ของสมเด็จโต ซึ่งสมเด็จโตเนี่ยก็คือ สร้าง วัดระฆังอันโด่งดังไปทั่วปัตตภี แต่อันเนี้ยนะครับพระพิมพ์เนี้ยนะ สร้างโดย สมเด็จ สุกไก่เถื่อน นะครับท่านเป็น พระอาจารย์นะ แล้วก็เป็นต้นตำรับในการสร้าง พระสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเนี่ยนะ แล้วก็ เป็นต้นแบบนะครับในการผสมเนื้อมวลสาร นะ ก่อนที่จะมาเป็นสมเด็จพระระฆังอันโด่งดัง คือสมเด็จสุกไก่เสื่อนเนี่ยท่านเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระยุค นะต้นๆของรัตนโกสินทร์เนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ท่านเป็นพระที่เขาบอกว่าโอ้เก่งอยู่เป็นพระที่เก่ง คือสามารถ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มีความเมตตาสูงอ่ะ ไอ้คำว่าเมตตานี่นะเพื่อนๆ วันก่อนเนี่ยผมก็ได้ไปฟังเนี่ยนะ ในคลิปคลิปหนึ่งเนี่ย พูดถึง เขาเรียกว่าพูดถึงเรื่องของหลวงพ่อผางเนี่ย เรื่องความมีเมตตาสูงเนี่ยหลวงพ่อผาง วัดคงคาคีรีเขตนี่โอ้โหนี่ก็สุดยอดนะ พระเครื่องของท่านถ้าเป็นท่านท่านได้ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งหลายๆรุ่นเนี่ยเอาว่างั้นเถอะที่ดังๆก็หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งที่สร้างหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอะไรแล้วแต่ คือพระท่านเนี่ย เหรียญท่านนี่นะขอย้อนนิดหนึ่งนะเหรียญท่านเนี่ยโอ้โหเวลาคือหลังหน้าเหมือนกันปีหนึ่งสองแต่ว่าเพื่อนๆต้องแยกให้ถูกนะ ต้องเข้าไปแยกให้ถูกว่า หนึ่งสองเนี่ยมันมีอยู่ประมาณสิบแบบสิบรุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีย่อยๆออกมาแต่พุทธคุณก็ไม่ต่างกันนะ พุทธคุณไม่ต่างกันแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะต่างเพราะว่าอยู่ที่คนเล่นแบบไหนแต่ถามว่า พุทธคุณถ้าทานหลวงพ่อเนี่ยนะได้อธิษฐานจิตนี่ถือว่า สุดยอดนะครับนะหามาเก็บหามาใส่ ติดตัวไว้คลาดแคล้วปลอดภัยเมตตามหานิยมร่ำรวย นะเพื่อนๆ เอาละวันนี้เรามาดูเรามาคุยกันเรื่องของ พระพิมพ์สมเด็จ เขาเรียกว่าที่ท่านเห็นอยู่ก็คือสมเด็จ ของท่าน สังฆราชสุกไก่เถื่อน พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ชีโบ นะหายากหายากบางทีท่านจะเห็นเซียนใหญ่หรือท่านที่นำมาทำคลิปเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อดิเนื้อแดงนะครับเนื้อขาวอย่างเงี้ยนะเป็นพิมพ์สองชั้นสามชั้น แต่ว่าพิมพ์ชีโบเนี่ยผมว่า ก็เป็นพิมพ์พิมพ์หนึ่งนะ ที่ค่อนข้างที่จะเห็นได้ยาก นะ พระท่านเนี่ย เนื้อหามวลสารเนี่ยผมว่าไม่ต่างกับวัดระฆังเลย ไม่ต่างกับวัดระฆังเลยมีเม็ดก้านถั่วมีเม็ดเทาเม็ดส้มเม็ดอะไรพวกเนี้ย นะลักษณะคล้ายๆกันแต่เวลาเราดูเนี่ยเราก็จะดูในเรื่องของพิมพ์ นะฮะ พิจารณาพิมพ์ก่อนพิมพ์ตรงไหมพิมพ์ใช่ไหม นะถ้าพิมพ์ใช่ก็เข้าไปดูใน เอ่อ มวลสารแล้วก็กระบวนการในการทำ ก็อยู่ประมาณอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะได้เจอพระที่มีโอกาสที่จะเป็นพระดี นะครับ คือสมเด็จสุไก่เถื่อนเนี่ยท่านเป็นคนนะครับเป็นพระเกจิที่มีความเมตตาสูงมาก แม้แต่ไก่ป่าไก่อะไรที่แบบว่ามัน นะคือเวลา เขาพูดเนี่ยเวลาครูบาอาจารย์ท่านบอกเนี่ยนะเราเล่ามาไก่เนี่ยนะไก่ป่ามันจะเป็นอะไรที่หูมันเนี่ยมันจะได้ยินอะไรกิ๊กนิดเดียวเนี่ยกุกกิ๊กกุกกิ๊กมันบินพรึบ แต่ สมเด็จสุไก่เถื่อนสมัยก่อนเนี่ยผมว่าเข้าใจว่า วัดที่ท่านจำพรรษาหรือ นะวัดที่ท่านอยู่เนี่ยนะ อาจจะล้อมรอบไปด้วยป่าเขานาไผ่คิดดูว่าสมัยโบราณโบราณนะ นะ มันไม่มีคงไม่เจริญก้าวหน้าเหมือนสมัยเนี้ยมันก็คงล้อมรอบไปด้วยป่าเขาน้ำนาวไผ่นะวัดเปิดบ้านช่อง ไอ้ไก่ป่าพวกนี้มันก็จะมา นะอยู่รอบๆวัดน่ะ หลวงพ่อท่าน ด้วยจิตที่ท่านมีความเมตตาสูงเนี่ยนะเขาบอก ท่านก็ให้อาหารน่ะไก่ก็มากินอาหารกินข้าวกินที่โปรยให้ท่านให้ให้ไก่ให้สัตว์กินเนี่ย นะ คือไม่ตื่นอ่ะ นะไม่ตื่นกลัวไม่อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่า เพราะความเมตตาเหมือนกัน พระเกจิหลายๆองค์นะ ที่มีความเมตตาสูง ก็สังเกตสมัยนี้ก็ยังมีนะบางทีเราเห็นไหมเวลา สัตว์เลื้อยคลานสัตว์ที่มันเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย นะพอเจอพระสงฆ์ที่มีญาณเขาเรียกว่ามี มีฌานในเรื่องของความ เมตตาจิตสูงอะไรพวกนี้ช้างช้างนะบางทีต้องหมอบสัตว์ร้ายต้องคอย นะสยบต่อความเมตตาของหลวงพ่อแต่ละองค์หลายองค์นะปัจจุบันก็มีอย่างที่ผมพูดในเรื่องของหลวงพ่อผางเนี่ยท่านลองไปฟังคลิปที่ ที่มีคนทำแล้วเล่ามาโอ้โหนี่ท่านก็สุดยอดนะท่านไปธุดงค์ทีเนี่ย สัตว์ร้ายเนี่ยต้องนอนหมอบนอนอะไรเงี้ยไม่คือไม่ไม่ทำร้ายท่านน่ะก็คือด้วยความที่ท่านมีเมตตา เสือสิงห์กระทิงอะไรพวกนี้ช้างเชิงเนี่ย นะสัตว์ร้ายๆเนี่ยที่จะมานะทำร้ายเนี่ยกลับไม่ทำร้ายท่านน่ะหมายว่าจิตท่านสูงมากนะครับเหมือนหลวงปู่มั่นน่ะนะ เหมือนงานเกจิสายกรรมฐานเนี่ยเขาจะเจอในสิ่งพวกนี้ฝึกนะนี่มันต้องฝึกฝึกจิตความ เมตตาเขาเรียกว่าฝึกจิตฝึกให้ได้ความเข้มแข็ง ฉะนั้นเนี่ยพระเครื่องที่ทำด้วยการเขาเรียกว่าถ่ายทอดพลังจิตเนี่ย นะ ก็จะ มีพุทธคุณในด้านในเรื่องของ ความเมตตา แคล้วคลาดปลอดภัยสูงมากสูงมากนะคือไม่มีอะไรทำอะไรได้อะว่างั้นเถอะถ้าได้อยู่ในตัวเราเนี่ย ถ้าเราได้คล้องหรือเราได้เอามาใส่ในห้อยติดตัว นะครับเพราะว่า นะ ความเมตตาเนี่ยความกรุณามันทำให้ชีวิตของคนอื่นไม่กล้ามาทำร้ายเราอะนะป้องกันภัยโอ้โหสุดยอดนะผมว่าผมว่าสายอย่างเงี้ย เช่นสายกรรมฐานเนี่ยอย่างหลวงพ่อคูณนี่ก็แคล้วคลาดนี่ก็สุดยอดเห็นไหม คือพระทางสายอีสานแคล้วคลาด แต่หลวงพ่อผาเนี่ยเขาบอกว่าเออคนเอาไปใช้แล้วมี ร่ำรวยเพราะยัน นะครับเพราะว่า สิ่งที่ใส่ลงไปเนี่ยมีความตั้งใจสูงมากนะเหมือนกัน วันนี้เรามาก็คุยกันในเรื่องของสมเด็จ สุกไก่เถื่อน นะเพื่อนๆร่วมกันพิจารณาดู นะค่อยๆดูกันไป เห็นไหมครับ คือพระองค์เนี้ยเห็นไหม ได้แห้งมากแห้งมากแห้งจริงๆ แห้งจนกระทั่งแบบแบบแตกอะ แตกเป็นเป็นคือมันคือได้ความเก่าอะครับแท้เก๋ผมไม่รู้นะแต่ผมก็ชี้ให้ท่านดูเห็นไหม คือกระบวนการเนี่ยท่านพระท่านจะเป็นกรอบอย่างเงี้ย นะเขาเรียกว่ามันเหมือนอาจจะเป็นบล็อกหินเนี่ย นะจะเป็นกรอบแล้วบังคับ นะครับ นะเพื่อนๆดูเนื้อหา นะ เนื้อหามวลสารมีหมดครบเลยนะ พระองค์นี้มีครบ นะครับเม็ดเทาเห็นไหม เม็ดเทา คือพิมพ์มันใช่อ่ะเรื่องของเรื่องเอาละหนึ่งหลักที่ผมเคยพูดว่า เวลาเราจะดูเห็นไหมพิมพ์ชีโบเห็นไหมอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าชีโบอย่างเงี้ย นะ พระพักกลมๆนะครับนะการวางมือคือ คือในเรื่องพิมพ์มันมันตรงมันใช่และเนื้อหามวลสารมันมีอ่ะเห็นไหม คำว่าไอ้จุดขาวๆคือมวลสารที่เป็น อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะ เพื่อนๆดูนะมันก็คล้ายสมเด็จวัดระฆังอ่ะ แต่ว่าพระ เนี่ย คือสมเด็จสุไก่เถื่อนสร้างก่อนนะอย่างเงี้ยพิมพ์พวกนี้พระที่ท่านสร้างก่อนเนี่ยมันก็จะด้วยความที่ น่าจะสองร้อยกว่าปีอ่ะ นะความแห้งเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ผมบอกพระ นะ พระสมเด็จเนี่ยเอาดูความแห้งถ้าเมื่อไหร่มันมีมันๆนะลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ควรจะเฮ้ยควรจะพิจารณามวลสารมีครบไหมไหม อย่างเงี้ยเม็ดดำอย่างเงี้ย นะ การพิจารณาเพื่อน นะ กวดพวกนี้ นะครับเม็ดดำมีหลุมมีอย่างเงี้ย นะอันนี้เขาเรียกว่าอรหังก็คือเห็นไหม คือการลงยันอย่างเงี้ย นะยันอรหัง นะครับ คือผมไม่ได้บอกว่าพระผม แท้นะหรือว่ายังไงนะแต่ว่าด้วยความที่ มันมีเก็บ มันก็จากจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันเผื่อมันเป็นข้อมูลที่ดี เห็นไหมขึ้นดูเห็นไหม คือคือคือ นะ นะการตัดก็ตัดแบบ นะ นะมันก็จะมีร่องรอยการตัดแบบธรรมชาติอย่างเงี้ย นะเม็ดดำเห็นไหมเพื่อนเม็ดแดง นะ นะ เพื่อนดู คือร่วมกันพิจารณาเพื่อนๆนะครับ คือผมถึงบอกว่าถ้าเพื่อนมีนะให้คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆดูแล้วก็คอมเมนต์กันให้ความคิดเห็นเพราะบางทีเนี่ย แต่ละคนก็จะมี นะครับมีพระเครื่องเนี่ยทุกคนน่ะถ้าชอบพระเครื่องมันต้องมีมากมีน้อยอะนะ มีหลายเกจิหลายอาจารย์หรือว่าได้ข้อมูลอะไรดีๆก็เอามาแชร์กัน มันเป็นประโยชน์นะเพื่อนๆนะครับมันเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่เข้ามาชมหรือคนที่กำลังศึกษาพระเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากถ้าเราได้แชร์ความคิดเห็น นะอะไรมันดีเพื่อนๆก็กดไลค์กดติดตามเป็นสมาชิกกันเป็นเฟซบุ๊กเป็นเป็นแฟนคลับกันขึ้นมา มันก็ทำให้ช่องมันโตนะเพื่อนๆมันโตขึ้นโตขึ้นนะครับมันก็สามารถที่จะ ถ่ายทอดผมมีพระอีกเยอะผมมีหลายแบบหลายรุ่นหลายอย่างอยากจะให้เพื่อนๆได้ดู นะผมเป็นคนนักสะสมนักเก็บอ่ะผมไม่ก็ไม่ขายนะผมก็เก็บของผมไป ยังไม่ได้ขายอยากจะขายอยู่แต่ก็ยังหาช่องทางเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะค่อยว่ากันว่าจะ จำหน่ายกันยังไง นะเพื่อนๆดู คือของพวกเนี้ย มันก็ไม่มีใครที่จะเอามาให้ดูเพราะหนึ่งมันเป็นของหายากและเป็นของถ้าเป็นอยู่ในกับพวกคนมีตังเป็นนักสะสมเป็นอะไรมีเงินเขาไม่เอามานั่งไลฟ์นั่ง ให้ข้อมูลให้พวกเราหรอก นะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นผมเนี่ยมันมีแต่ว่า เออมันว่างๆไงเออเอามาดูกันซิเอามาพิจารณาร่วมกัน นะ ดีกว่าบางทีเรายังไม่ได้เรียนรู้เราไม่รู้เลยเอาไปให้คนอื่นหรือที่แบบว่าคนที่มันไม่ซื่อสัตย์ต่อ อาชีพขายผ้าก็หลอกเราอะไรอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้คือวงการพวกนี้ผมต้องบอกว่ามันสารพัดสารเพอ่ะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเรียนก่อนศึกษาก่อน นะครับ เรียนให้เข้าใจก่อนเออมันพิมพ์นี้มันมีไหมมันใช่ไหมกว่าจะหาข้อมูลพวกนี้เราก็ต้องค้นคว้านะครับเข้าไปใน Google เข้าไปใน นะว่าเออภาพแบบนี้มีนะพิมพ์อย่างนี้มีเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์ชีโบ เห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆสังเกตตรงเนี้ยตรงเศียรท่านเห็นไหม คือพระจะได้ความคมนะคือหนึ่งอะไรที่บอกว่าการกดพิมพ์หน้าเดียวเนี่ย นี่กดลงไปนะกดปุ๊บแล้วก็ พิมพ์พระก็จะคมไม่ตื้นไม่เบลอไม่อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเส้นสายรายละเอียดพวกนี้ต้องคม นะครับพิมพ์ต้องตรงเห็นไหมชีโบคืออย่างเงี้ย นะแล้วก็มียันสองข้าง นะครับ นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นนะเนี่ยอย่างนี้เม็ดเทาอย่างนี้ชัดคือมวลสารเนี่ยมันคล้ายๆกับมีเม็ดเทาเม็ดดำเม็ดแดงมีกรวดมีอะไรอย่างเงี้ย นะคล้ายๆกับสมเด็จวัดระฆัง แต่ว่า พระเนี่ยสร้างก่อนความแห้งเนี่ยไหมพระจะเห็นว่าไม่ได้แตกรายงานนะแต่มันเหมือนกับมันกระเทาะ นะมันไม่ได้แตกรายงานนะเหมือนกระเทาะกระเทาะด้วยความที่มันแห้งไงเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ผิวข้างบนเนี่ยจะกระเทาะอย่างเงี้ย นี่คือบ่งบอกถึงอะไรถึงอายุไงอายุของพระ นะครับพิมพ์มันใช่อายุมันตรงโอ้มันก็มีโอกาสนะเป็นพระที่ดีได้นะครับ มันมีปัจจัยที่เราจะดูมันนะเรามีสองสามสี่ห้าอย่างอ่ะไม่ต้องเยอะเยอะมากไปก็เลอะเทอะ ชี้ตำหนิชี้โน่นชี้นี่ก็ไปก็เยอะยาวไป นะเพื่อนๆโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะติดตามกันไปเยอะๆจะได้คุยกันยาวๆนะครับโอเคสวัสดีครับวันนี้